วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการทำมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงอย่างง่าย มาเริ่มที่วัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ
ครับก็จะมีไม้ชนิดการเป็นฐานแล้วก็เป็นเสา มีตะเกียบครับ แล้วก็จะมีลวดทองแดง แผ่นกาว แล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ดครับ แล้วก็จะมีแผ่นทองแดง แล้วก็มีตะกั่วครับ
ไปนะคะเป็นขั้นตอนการทำมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ โดยขั้นแรกนะคะเราจะตัดแผ่นไม้ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเพื่อทำฐานนะคะ และนำไม้ที่ตัดอีกท่อนหนึ่งมาต่อกันในเสาเพื่อตั้ง ตั้งฐานมันนะคะ ต่อไปนะคะเราจะนำลวดทองแดงนะคะ มาพันกันให้ได้ สี่สิบเจ็ด รอบ สี่ วงนะคะ แล้วนำเทปมาติดเพื่อไม่ให้มันติดกันนะคะ หลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นนะคะจะเป็นการนำลวดทองแดงทั้ง สี่ วงนะคะ มาต่อกับฟิวเจอร์บอร์ดวงกลมค่ะที่เราทำเอาไว้นะคะ หลังจากที่เราได้แบบนี้นะคะ เราจะทำการสอดแกนเข้าไปนะคะ เพื่อให้ได้รูปร่างอย่างนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการบัดกรีนะคะ การบัดกรีเนี่ยเราจะต้องใช้กระดาษทรายนะคะ ในการขัดปลายลวดทองแดงและแผ่นทองแดงค่ะ การบัดกรีนะคะจะใช้ตะกั่วละลายลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงอย่างง่ายแบบนี้เลยนะคะ
เตรียมพบกับสมาชิก Power Puff Girl
นางสาว Mintra Patchaiyo หมายเลข สามสิบแปด
นางสาวสุมนมีเย็นหมายเลขสิบ
นายกองแสงประเสริฐกุลเลขที่หก
พวกเราสมาชิก Powerpuff Girl